สัญญาณมันก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่เกิด เพราะมันจะกลายเป็นเงินฝืด Genius Act เนี่ยการเอาคริปโตมาใช้เนี่ยจะจะเกิดเงินฝืด มันคือเงินฝืดนะกีตาร์มันไม่ใช่เงินเฟ้อนะเพราะเพราะการมาของ
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ กลับมาของคริปโตสองอย่างในขณะเนี้ยนะครับมันจะทำให้อะไรฮะมันจะทำให้ช่วงแรกเนี่ยคนเนี่ยจะไม่มีเงินไปซื้อของเพราะคนตกงานไงใช่ไหมในในบางประเทศมันจะไม่มีเลย แต่ในอเมริกาอาจจะมี แต่เขาจะได้แค่สวัสดิการมันน้อยลงจะเห็นว่าว่าไอ้ demand side เนี่ยมันลดลงเลย อันนี้พี่พูดระยะเวลา สามสี่ ปีเลยนะแล้วสุดท้ายโลกเนี่ยมันจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดเพราะนั้นดอกเบี้ยมันจะลงไปอยู่ที่ต่ำศูนย์เลยแล้วก็จะไม่มีการขาดแคลนสินค้าอะไรถ้าปล่อยให้เป็นลักษณะที่ไม่ทำอะไร
ค่ะ
อเมริกาไม่ทำอะไร เหมือนไบเดนทำเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่ปัญหาแก้ไม่ได้ แล้วก็ถ้าอเมริกาแก้ปัญหาของหนี้สินของตัวเองเรื่องดอลลาร์ไม่ได้เนี่ยกีตาร์มันกระทบทั้งโลกนะไอ้สิ่งที่เราคาดการณ์ตัวนี้มันมันถูกต้องหมดนะดอกเบี้ยมันลงได้
ค่ะ ค่ะ
พอดอกเบี้ยอเมริกาลงได้เนี่ยมันกลายเป็นว่าทรัมป์เนี่ยไม่ได้บังคับนะแต่เฟดจะรู้สัญญาณตรงเนี้ยแล้วก็เฟดก็จะลดดอกเบี้ยอาจจะลดในเดือนพฤศจิกาเพราะว่าเฟดจะรู้ว่าเฮ้ยคุยรัสเซียคุยจบคุยจบปั๊บเนี่ยลดดอกเบี้ยได้เลยนะในเดือนกันยายนเพราะนั้นเนี่ยถ้าโอกาสลดเนี่ยมันก็จะไปไปทำให้
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าก่อนลดเนี่ยทองคำจะขึ้นก่อนแล้วพอลดทองคำจะจบรอบ
วิเคราะห์เจาะลึก สาม สินทรัพย์เดือด ทอง หุ้น ค่าเงิน จะพุ่งหรือจะพัง ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับงานสัมมนาสุดพิเศษ TFEX Station on Ground สองพันยี่สิบห้า ที่จะรวมตัวนักลงทุน นักวิเคราะห์ และผู้เชี่ยวชาญ ตัวจริงเสียงจริง ที่หอประชุมสังเวียนอินทรวิชัย ชั้น เจ็ด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พิเศษงานนี้เข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่นั่งมีจำนวนจำกัด ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ค่ะ
Follow the money.
เงินเฟ้อที่เกิดในอเมริกาอาจจะเกิดแค่ช่วงก่อนที่รัสเซียยูเครนจะยุตินึกออกไหมฮะหลังจากนั้นมันอาจจะใช้เวลาอีก
ค่ะอาจารย์
สองสาม เดือนแล้วมันจะกลายเป็นว่าพอพอต้นปีหน้าเนี่ยนะครับสัญญาณมันก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่เกิดเพราะมันจะกลายเป็นเงินฝืดอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งละที่จะเป็นเงินฝืดแล้วสิ่งที่ออกมาทำอีกอย่างนึงคือออกมาพร้อมกันก็คือการปรับการมี Genius Act นะฮะ Genius Act เนี่ยการเอาคริปโตมาใช้เนี่ยจะจะเกิดเงินฝืด กีตาร์เข้าใจว่ามันเกิดได้ไง มันจะเกิดเงินฝืดนะนะครับ
จากอะไรคะอาจารย์
อ่ะถ้าเราบอกว่าบิตคอยน์แพงขึ้นไปเลยเราว่าสินค้ามันราคาถูกไหมถูกป่ะเพราะว่าเพราะว่าเงินเนี่ยมันไม่จำกัดไงเพราะว่าการการพิมพ์เงิน fiat มัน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 ถูกพิมพ์ขึ้นไปได้เรื่อยๆมันก็เกิดเงินเฟ้อไงใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
เฟ้อมันเกิดได้สองด้านเนี่ยถูกไหมครับแต่ถ้าแต่ถ้าถ้าถ้าลักษณะแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเงินมันจำกัดนะ
อา
ไอ้ stable coin เนี่ยใครจะออกก็ต้องมีจำกัดนะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ทำได้อีกก็คือว่าขายพันธบัตรได้อีกขายพันธบัตรได้อีกถูกไหมครับ
อืม คุมปริมาณเงินได้ด้วย
ทำก็จะขาย
ค่ะ
เอ่อก็คุมกลายเป็นว่าไอ้ปัญหาของการที่พันธบัตรขายไม่ได้มันกลายเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวดอลลาร์จะแข็งใหม่
ค่ะ
ถูกไหมครับอันนั้นก็อ่าแล้วทำก็ได้ภาษีได้ภาษีมาแล้วก็สินค้าก็ราคาไม่ขึ้นอ่ามันอาจจะมีเงินเฟ้ออ่าเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดไอ้ไอ้ความคิดเก่ากับความคิดใหม่แต่ทรัมป์เนี่ยน่าจะเป็นความคิดใหม่ว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยถ้าการผลิตสินค้าเนี่ยมันเกิดโดย
ค่ะ
เอ ไอ พวกเนี้ยมันจะเป็นการผลิตแล้วทำให้ต้นทุนเนี่ยถูกมากถูกไหมฮะมันคือเงินฝืดนะกีตาร์มันไม่ใช่เงินเฟ้อนะเพราะเพราะการมาของ
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ กลับมาของคริปโตสองอย่างในขณะเนี้ยนะครับมันจะทำให้อะไรฮะมันจะทำให้ช่วงแรกเนี่ยคนเนี่ยจะไม่มีเงินไปซื้อของเพราะคนตกงานเนี่ยใช่ไหมในในบางประเทศมันจะไม่มีเลยแต่ในอเมริกาอาจจะมีแต่เขาจะได้แค่สวัสดิการมันน้อยลงจะเห็นว่าว่าไอ้ demand side เนี่ยมันลดลงเลยถูกไหมครับการจับจ่ายใช้สอยของผู้คนจากการตกงานจากการคนลดงานจากการที่ยังไม่ได้ปรับตัวมันก็จะเกิดขึ้นอันนี้พี่พูดระยะเวลา
อืม
สามสี่ ปีเลยนะแล้วสุดท้ายโลกเนี่ยมันจะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดเพราะนั้นดอกเบี้ยมันจะลงไปอยู่ที่ต่ำสุดเลยแล้วก็จะไม่มีการขาดแคลนสินค้าอะไรนะพี่พี่กำลังคิดว่าดูจากทรัมป์ที่เขาเดินมามันน่าจะเป็นแบบนี้แต่เขาต้องคุมตรงตรงทุกอย่างอะไรทำให้เกิดเงินเฟ้อให้ได้นะครับแล้วกีตาร์จะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะตรงข้ามกับทฤษฎีเพราะคนไม่ยอมไม่ไม่เชื่อนะครับแต่พี่ได้เชื่อเพราะว่าพี่ใช้
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ เยอะพี่เชื่อว่าเฮ้ยแม่งมาจริงแม่งเก่งจริงมันเก่งจริงมันเก่งกว่าเราเพราะมันเก่งทุกเรื่องไงแต่เราเก่งเฉพาะเรื่องเราไงเราจะเก่งเรื่องพื้นฐานเรื่องเทคนิคเรื่องพื้นฐานเนี่ยบางทีต้องยอมมันเลยว่ามันสามารถที่
ค่ะ
valuation หุ้นได้เร็วกว่าเราอะต่อไหมฮะ
ค่ะ
แต่เราต้องตรวจสอบมันนะตรวจสอบมันนะเพราะเพราะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมั่วป่ะนะครับมันตั้งสมมติฐานอะไรมาเราไม่รู้อะนะฮะอันนี้เอ่ออันนี้ก็เป็นเป็นอีกเรื่องที่ต้อง concern แต่มันสามารถลดระยะเวลาในการทำงานที่เราจะวิเคราะห์หุ้นวันละตัวกลายเป็นวันละยี่สิบตัว
อืม
นะครับได้เลยเนี่ยมันทำให้ไอ้ capacity ตรงนี้มันเกิดขึ้น
ค่ะ
มากมาย อันนี้มันทำให้ทุกอย่างมันถูกลงนะฮะเพราะฉะนั้นโลกเนี่ยจะกลับไปสู่ใน
อืม
ในอ่าอันนี้ความคิดของพี่นะครับ ว่าพี่คิดของพี่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
จากดูแบบเนี้ยว่าถ้าปล่อยให้เป็นลักษณะที่ไม่ทำอะไร อเมริกาไม่ทำอะไร เหมือนไบเดนทำเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องที่ปัญหาแก้ไม่ได้ แล้วก็ถ้าอเมริกาแก้ปัญหาของหนี้สินของตัวเองเรื่องดอลลาร์ไม่ได้เนี่ยกีตาร์มันกระทบทั้งโลกนะ
ค่ะ อาจารย์
มันไม่ได้กระทบเฉพาะอเมริกานะเพราะทุกคนถือดอลลาร์ไว้
อืม คือดังนั้นดังนั้นต้นทางก็คือคุณทรัมป์เนี่ยต้องการแก้ปัญหาหนี้ของอเมริกาถูกไหมคะ
ใช่
หนี้แล้วก็ดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายจากการจ่าย
แล้วก็ ใช่
เอ่อ ของเงินต้น แล้วก็ดอกเบี้ยของหนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ แต่วิธีของเขาจะถูกหรือผิดไม่รู้อะแต่คิดว่าเขาสามารถเขาเขาใช้ตรงที่เขาคิดว่า เอ ไอ มาเนี่ยจะทำให้เกิดเงินฝืดพอมันผลิตสินค้าได้ไปประมาณเยอะๆนะฮะกีตาร์รู้ไหมว่ารถ
ค่ะ
อี วี จีนน่ะที่ที่มาขายในงานเนี่ยไอ้ บี วาย ดี ราคามันลงเยอะมากนะครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์คะ
โอ้จากหกแสนแล้วเหลือสี่แสนเนี่ยหมายถึงว่าบางรุ่นสี่แสนคือลดเยอะแล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะราคาลงอีก
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตัวแบตเตอรี่
อืม
เพราะนั้นรถรถรถอี
ราคาขายก็ลงสามสิบเปอร์เซ็นต์
วี มันจะกลายเป็นอะไร commodity นะมันจะลงมาเยอะนะเพราะนี่มันเป็นภาวะเงินฝืดมาเลยคิดคือเทคโนโลยีมาแล้วมันผลิตสินค้าได้ประมาณเยอะยังไงก็เกิดภาวะเงินฝืดถูกป่ะเพราะมันผลิตสินค้าได้ขายเยอะมันแปลว่าราคาสินค้าลงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แปลว่าสินค้าเนี่ยมันจะลงนะครับ
อืม
คือมนุษย์จะไม่ขาดแคลนทั้งอาหารทั้งสินค้าบริการนะฮะแต่มนุษย์เนี่ยจะขาดแคลนอะไรฮะจะขาดแคลนศักดิ์ศรีว่าตัวเองเฮ้ยกูอยู่ทำอะไรวะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
<laughs> นะก็ เอ ไอ ทำหมดเราไม่มี value อะไรเลยอันนี้อันนี้มนุษย์ต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ อืมแต่ว่าคือในระบบเศรษฐกิจเนี่ย
นะครับโดยเฉพาะประเทศ
สภาวะแบบนี้เนี่ยดอกเบี้ยก็จะต้องเป็นขาลง
ใช่
แล้วก็เป็นดอกเบี้ยต่ำถูกไหมคะอาจารย์ เพราะว่าเราอยู่ใน
ใช่ ลง
สภาวะเงินฝืด ค่ะ
คือไม่ถึงว่าไอ้สิ่งที่เราคาดการณ์ตัวนี้มันมันถูกต้องหมดนะดอกเบี้ยมันลงได้
ค่ะ ค่ะ
เออพอดอกเบี้ยอเมริกาลงได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องยักคิ้วหลิ่วตากันแหละระหว่างระหว่างเฟดกับอเมริกาใช่ไหมมันกลายเป็นว่าทรัมป์เนี่ยไม่ได้บังคับนะแต่เฟดจะรู้สัญญาณตรงเนี้ยแล้วก็เฟดก็จะลดดอกเบี้ยอาจจะลดในเดือนพฤศจิกาเพราะว่าเฟดจะรู้ว่าเฮ้ยคุยรัสเซียคุยจบคุยจบปั๊บเนี่ยลดดอกเบี้ยได้เลยนะในเดือนกันยาแล้วเรามาดูอะไรเราดูสัญญาณทองคำ
ค่ะ ค่ะ
สัญญาณทองคำเนี่ยมันอยู่ในคลื่นสี่แล้วมันก็จะทำคลื่นห้าให้กีตาร์ถ่ายว่าพี่บอกว่าทองคำเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วพี่บอกว่าทองคำมันอยู่ที่ต่ำนะอ่ามีคนตามฟังหลายคนพี่บอกมันอยู่ที่ต่ำต่ำนั้นไม่เกี่ยวกับราคาแต่มันอยู่ที่เส้นเขียวของพี่เนี่ยกับเส้นเขียวกรอบบนเนี่ย
ค่ะ อาจารย์แชร์จอได้
แล้วเมื่อวันศุกร์
ค่ะ
ไม่ได้แชร์เหรอจริงหรือเปล่า
แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วค่ะ
เออเนี่ยพี่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยนะฮะอันนี้พี่บอกว่าแปลว่าหมายถึงว่าพี่พูดในรายการอยู่นะ พี่บอกว่าไอ้สูงต่ำเนี่ยให้ดูตรงเนี้ยถ้ามัน sideway ให้ดู Sto เนี่ย มันจะบอกเราว่าไอ้ตัวเนี้ยสูงไอ้ตัวเนี้ยต่ำนะครับ กีตาร์ก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วเมื่อวันศุกร์อาจารย์รู้ได้ไงว่ามันจะขึ้นใช่ไหม ก็มันอยู่ที่ต่ำไงมันจะต่ำไปไหนอีกอะมันต่ำไปได้อีกแล้ว ถูกไหมครับเนี่ยไอโซนนี้มันอยู่โซนต่ำ indicator มันอยู่ต่ำมันไม่แต่ไม่ได้แปลว่าราคาต่ำหรือราคาสูงเพราะมันเป็นภาวะของการ sideway นะครับเนี่ยเราดูว่าคำว่าต่ำแปลว่าเนี่ยนะฮะ Sto เนี่ยมันอยู่ต่ำนะฮะ มันไม่ได้แปลว่าราคาต่ำมันแปลว่า Sto อยู่ต่ำอันนี้มันบอกว่าสูงนะเพราะ Sto มันอยู่สูงเห็นไหมฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยก็คือถ้าภาวะ sideway เราสามารถใช้เครื่องมือเนี่ยในการที่จะดูได้
ค่ะ
นะครับว่าเนี่ยมันอยู่ต่ำคุณก็ต้องเชื่อมันแต่มันก็ต่อไปอีกหลายทฤษฎีนะ ว่าอันเนี้ยมันเป็น pattern อะไรนะครับแล้วมันการปรับฐานเนี่ยมันปรับฐานเพื่อขึ้นหรือลงการปรับฐานพวกนี้มันจะเป็นปรับฐานเพื่อขึ้น นะครับแล้วมันจะขึ้นตอนไหนฮะ ตอนมีสัญญาณ ว่า เรื่องจบ ไม่มีเรื่องอื่นละ นะครับ เพราะว่าถ้ายังไงถ้าเรื่องยุโรปไม่จบอ่ะ อีตาเฟดนั้นไม่ยอมลดดอกเบี้ยแน่นอนเพราะว่ามันจะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นเลยนะแต่ถ้าแต่ถ้าสงครามโซเวียตรัสเซียจบเนี่ยอธิบายได้
ค่ะ
ความกดดันเรื่องเงินเฟ้อตอนนั้นมันอยู่ในยุโรปฝั่งเดียวนะ อย่าลืมนะประเทศไทยก็ไม่มีเงินเฟ้อนะถูกไหมครับญี่ปุ่นเนี่ยเรียกเงินเฟ้อเข้าประเทศด้วยอยากเฟ้อ <laughs> อยากเงินเฟ้อนึกออกไหมฮะ แสดงว่ามันอยู่ในภาวะเงินเงินฝืดนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเรียกเงินเฟ้อเข้าประเทศเลยนะ ครับพยายามทำทุกอย่างให้เกิดเงินเฟ้อนะญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ อันนี้ก็พี่คิดว่าทองคำขึ้นมาเนี่ยแล้วถามว่าอันนี้เป็นระบบของพี่นะ
ค่ะ
คือพี่น่ะเวลานับอ่ะพี่นับให้จบไซเคิลพี่คิดว่าอันเนี้ย มันเป็น B แล้วมันต้องลงทำ C
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าสัญญาณของพี่มันบอกว่า ไม่ต้องรีบ มันไม่ต้องรีบนะครับที่มันจะต้องรีบขึ้นไปนะเนี่ยไอ้ช่องนี้มันบอกว่าไม่ต้องรีบหรอกนะฮะ สัปดาห์นี้ถ้ามันยืนอยู่แถวนี้แล้วลงมาข้างล่างนะมันก็ยิ่งยังยิ่งยังไม่ต้องรีบ นะครับ คือไม่ถึงว่าเราดูจากระบบเนี่ยเราไปดูจากราคาว่ามันจะไปไหมข่าวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องถามพี่ต้าก่อนว่า ไอ้เรื่องยูเครนรัสเซียไม่เรื่องที่จบง่ายนะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะ ถูกไหมครับแต่การพยายามของทรัมป์เนี่ยมันอาจจะทำให้จบได้นะ แต่ถ้ามันไม่จบอาจจะมีเรื่องอื่นก็ได้ครับที่ทำให้ทองขึ้นไปนะแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือว่า ถ้าสามารถรัฐบาลสามารถยืนยันได้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยของโลกเนี่ยจะไม่ขึ้น นะครับสามารถควบคุมได้เพราะทรัมป์ควบคุมราคาน้ำมันแน่นอนนะครับ ก็มีโอกาสที่ Fed จะลดดอกเบี้ยเพราะมันก็จะเปิดให้
ค่ะ
hyperinflation ใช่ไหมมันจะเกิดขึ้นทันทีเลยนะครับก็จะมีคนพูดอยู่ว่าถ้าลดเนี่ยจะผิดครับเพราะว่าเฮ้ยคุณขึ้นเนี่ยเก็บภาษีทำให้สินค้าในอเมริกาเนี่ยมันราคาขึ้นมันก็จะเกิดเงินเฟ้อนะฮะแต่จริงๆแล้วเงินเฟ้อในอเมริกาที่มันทุกครั้งที่มันมีปัญหาเนี่ยมันคือค่าเช่ามันไม่ใช่อาหาร
ค่ะ
<laughs> พวกเราไม่ได้ส่งค่าเช่าเข้าไปที่อเมริกานะแล้วก็สินค้าที่เขาส่งเข้าไปเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม แล้วก็คือไม่ไม่ใช่พวกต้นทุนสินค้าอุปกรณ์อุปโภคบริโภคถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะนั้นเนี่ยถ้าโอกาสลดเนี่ยมันก็จะไปไปทำให้
ค่ะ
คิดว่าก่อนลดนะทองคำจะขึ้นก่อนนะแล้วพอลดทองคำจะจบรอบก็ติดตามสัญญาณทางเทคนิคไปนะครับพี่ว่าทั้งโลกไม่มีอะไรตรงไปตรงมาหรอกนะครับแต่การแสดงออกของของคนที่ทำราคาต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องแสดงออกมาจากการใช้เงินในการซื้อในการขายตราสารต่างๆนะซึ่งเขาทำได้อยู่แล้วอะถูกไหมฮะเราแค่ตามรอยเขาให้ถูกนั่นเองเราอย่าไปคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้เพราะทฤษฎีของเราเป็นแบบนี้มันไม่ใช่อย่าลืมว่าเราเป็นแค่วิเคราะห์นะเราจะไปรู้ได้ไงว่าเขาจะทำทางไหนใช่ไหมฮะแต่
ค่ะ ค่ะ
ในระบบที่ดีของการทำให้เกิดความเชื่อเนี่ยที่พี่เรียนรู้มาตลอดชีวิตพี่ก็คือว่าเขาไม่จำเป็นต้องหลอกเราหรอกว่าขึ้นแล้วลงลงแล้วขึ้นน่ะเขาไม่ต้องหลอกเรานะฮะเพราะเราอะจะหลอกตัวเองด้วยความโลภของเราอยู่แล้วถูกไหมครับเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าถ้ารู้งี้ก็ซื้อทองคำมาจากพันแปดแล้วถือเฉยๆถูกไหมแต่พอมาแถวเนี้ยทุกคนก็อยากจะซื้อแล้วถือเฉยๆเพราะมีคนบอกว่าจะไปสี่พันไปห้าพันเนี่ยมันมันมันจะเป็นอะไรที่ที่เหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะ คือความโลภ
เขารู้อ่ะเขารู้
ความกลัวมันจะเป็นตัวผลักดันตลาดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะเพราะทำไมเขา
คือเขาพอจะรู้จิตวิทยา ค่ะ
ใช่เขาไม่ต้องหลอกเราเพราะอะไรเพราะเขามีเงินไม่จำกัดเลยที่จะดันสิ่งทรัพย์สินตัวไหนขึ้นไปก็ได้ถูกไหมอย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็พิมพ์เงินได้ใช่ไหมเขาสามารถที่จะดันได้ตลอดอยู่แล้วมันมันก็เป็นตลาดที่มันวิเคราะห์ง่ายอะนะครับอ่าถ้าถามพี่พี่บอกว่าพี่ไม่รู้หรอกนะฮะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้คุยกับทรัมป์พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่คิดว่าพี่ว่าเรื่องรัสเซียยูเครนพี่ว่ามันมันน่าจะจบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Follow the Money.